เรื่องเฮี้ยนหลังห้อง ตอนแปะป้ายต้น เดี๋ยว อย่าเลื่อนหนีไป ฟังผมก่อน เจ้าปีศาจอยู่ไหน ถึงจะดูน่ากลัว แต่ผมไม่ใช่ปีศาจ ออกมาให้ข้าซะดีๆเจ้าปีศาจ ผมกำลังถูกวงกตกับคนทั้งโรงเรียนไล่ฆ่า ทั้งที่ผมเคยเป็นเหมือนกับพวกเขา ทั้งหมดมันเริ่มมาจากตอนนั้น เฮ้ย เตะตุ๊ดฟรีว่ะเฮ้ย เตะเลย เตะเลย ว้าย ไอ้พวกบ้า ใครมาแกล้งกันอย่างนี้ <laughs> นี่คือผม ผมชอบแกล้งคน โดยการเอาป้ายไปแปะที่สุด เอ่อ อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าติงตอง ทุเรศที่สุด ขี้ฮิฮิฮู มาล้อกันแบบนี้ทำไม ฮ่าฮ่าฮ่า ใครทำแบบนี้วะ โถ่เอ้ย ทำเป็นรับความจริงกันไม่ได้ ที่ล้อไปก็เรื่องจริงทั้งนั้น แกล้งใครต่อนี้นะ เอาเจ้าวงกตดีกว่า ฮิฮิฮิ เขียนคำว่าไอ้วงกตขี้เก๊กดีกว่า เฮ้ ใครร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะ ช่วยฉันทีได้ไหม อ้า ปีศาจ ใจเย็นๆก่อน ฉันไม่ใช่ปีศาจอย่างที่เธอเห็น ฉันถูกคนนิสัยไม่ดีแปะป้ายให้ ป้ายที่เขียนว่าปีศาจนี่นะ มีคำสาปอยู่ หากใครถูกแปะไว้ คนนั้นก็จะกลายเป็นปีศาจจริงๆ มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือเนี่ย ฉัน ฉันขอร้องละ เธอช่วยดึงป้ายนี้ออกให้ได้ไหม แล้วเธอจะเอามา เอามันไปทำอะไรก็เชิญ <laughs> น่าสนุก เอามาไปแกล้งคนอื่นดีกว่า ตกลง เรียบร้อย เดี๋ยวสิ แต่มันยังเป็นปีศาจอยู่นะ ต้องมีอะไรผิดพลาด ขอดูหน่อยสิ เอ๊ะ เออ ลงกลแล้วเจ้าหนู เฮ้อ เอ๊ะ เอ๊ะ มือ มือไม่ถึงแย่แล้ว แกะไม่ออก เออ ตอนนี้เธอกลายเป็นปีศาจไปแล้ว กิ๊ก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  เจ้านั่นคือผีแปะป้าย เป็นผีที่แปะป้ายอะไรไปก็จะเป็นจริงตามนั้น มันจะหลอกแปะป้ายให้คนอื่นเป็นปีศาจเพื่อถูกฆ่าแทนตัวเอง วงกตช่วยด้วย ฮะ เจ้าเด็กขี้แกล้งเอ้ย ไม่พูดฉันก็ทำอยู่แล้ว ว้า แย่แล้วเสร็จมันแล้ว คิดว่ามันจะง่ายอย่างนั้นหรือ ฮิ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  เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ป้ายที่ไอเด็กนี่เขียนขึ้นมา ฉันเอามาฉีกออกแล้วแปะแกไงล่ะ แย่แล้ว เออเออ ฮิฮิฮิเจ้าวงกตกลายเป็นขี้ไปแล้ว แบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ฮิฮิ ส่วนฉันก็จะแปะป้ายนี่ให้ตัวเอง เท่านี้ ฉันก็จะเป็นวงกตแทน <laughs> เฮ้ ทุกคนมีปีศาจอยู่ตรงนี้ มาช่วยกันฆ่าปีศาจเร็ว ฮะหือ ก็แบบนี้แหละ คนที่ชอบแปะป้ายใส่คนอื่นอย่างผมจึงโดนไล่ฆ่า แถมครั้งนี้วงกตก็แพ้ให้กับวงกตตัวปลอมไปแล้ว จะทำยังไงดี โอ้โอ้เจอปีศาจแล้ว